Dark Choc เหรอฮะ โอ้โห นี่แฟนตัวจริงนะครับเนี่ย เราไม่ได้เล่น Dark Choc เลยนะครับ <laughs> เราเคยเล่นในรายการ ETC ชวนมาแจมเอ่อ อี พี ของน้องนนท์นะฮะ แล้วเราก็ไม่ได้เล่นอีกเลยครับ วันนี้เลยเหรอฮะ
วัน วันนี้แหละครับพี่หนึ่ง
ลองลองท่อนฮุกไหมท่อนฮุกไหม
ก่อนอื่นคีย์อะไรก่อนฮะ
คีย์อะไรวะ อ่ะชนนะชนนะ
วันนี้
ว้าวว้าวเดี๋ยวเราผมโอ้โหนี่แก้ว ETC นะฮะ
พี่หนึ่งครับเดี๋ยวเราทวนให้เพราะว่าพี่เขาตั้งใจมาขอเพลงลึก
ได้ได้ครับพี่
คือเขาขอเพลงลึกเราต้องเล่นให้
ท่อนฮุกมันว่าหนึ่งหนึ่งอืมหนึ่งทีทีเลยนะฮะหนึ่งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสูงไปสูงไป อันนี้คีย์อะไรฮะ
E R D แล้ว D ด็อก
ดีดีด็อกล่ะหนึ่งนาทีที่ได้รู้ว่ารักนั้นเป็นเช่นไร แค่เพียงรักที่เคยฝันไว้ต้องเจออีกกี่ครั้งที่ทรมานคืนและวันที่ต้องเสียใจแม้ต้องเจ็บพันครั้งเพียงได้เจอรักสักครั้งก็พอโอ้โอ้โอ้ Hey, yeah, oh, oh, oh. ขอท่อนฮุกอีกรอบได้นะฮะท่อนฮุกอีกรอบนะฮะ One two หนึ่งนาทีที่ได้รู้ว่ารักนั้นเป็นเช่นไร แค่เพียงรักเธอที่เคยฝันไว้ผ่านมาอีกกี่ครั้งที่ทรมานคืนและวันที่ต้องเสียใจแม้ต้องเจ็บพันครั้งแค่เพียงได้เจอรักสักครั้งก็พอโอ้โห Dark Choc นะฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เล่นจากรายการวันนั้นนะฮะ
เล่น เล่นสดแบบว่า
เราก็ไม่ได้เล่นกันอีกเลยนะครับ
เรียกว่าเวอร์ชันโคตร dark เลยครับเมื่อกี้
<laughs> เวอร์ชัน dark มากฮะ dark แบบ dark กากๆมากนะครับ แต่เพลง ETC วันนี้รับรองได้ฟังแน่ๆนะครับ วันนี้เราจะไล่บรรยากาศกันไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ผมว่าเพลงนี้เข้ามากๆเลยฮะ ชนครับทุกคนครับ ขอดูเบียร์สิงห์ในมือทุกคนนะครับ ทุกวันตื่นขึ้นมา เธอเหมือนกาแฟในยามเช้า ยิ้มเธอเปลี่ยนใจที่เหงาเธอเหมือนน้ำตาลคอยเติมความสดใสแค่เพียงที่ได้เจอชีวิตฉันดีขึ้นมาแค่ไหนไม่ว่ามันจะเป็นเหตุผลอะไรก็คงเป็นเพราะเธอ เธอเหมือนดาวที่มาจากฟ้าโน้มตัวลงมาอยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่แค่ในฝันอยากจะตกหลุมรักเธอไปทุกวันเธอเป็นดังของขวัญที่ฟ้าส่งมา Oh baby เธอคือเรื่องราวที่ดีที่สุดคนที่ใจฉันนั้นจะขอหยุดไว้เธอคือคนเดียวและคนสุดท้ายขอบคุณทุกคนเลยครับ Baby, just you and me, our love was meant to be. อยากจะตกหลุมรักเธอไปทุกวัน เธอเป็นดังของขวัญที่ฟ้าส่งมา Oh baby เธอคือเรื่องราวที่ดีที่สุดคนที่ใจฉันนั้นจะขอหยุดไว้ขอกอดไว้อยากจะตกหลุมรักเธอไปทุกวันเธอเป็นดังของขวัญที่ฟ้าส่งมา Oh baby เธอคือเรื่องราวที่ดีที่สุดคนที่ใจฉันนั้นจะขอหยุดไว้เธอคือคนเดียวและคนสุดท้ายเพียงเธอคนเดียวและคนสุดท้ายเธอคือของขวัญที่ดีที่สุด ขอบ